สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลด์ครึ่งหลังกัน อ่ะโอเค ก็ในสัปดาห์ครึ่งหลังเนาะก็เป็นสังหารอารันคาเพิ่ม damage ห้าเท่า ระวังติดน้ำแข็งแล้วก็การโจมตีสีฟ้าไร้ผลเนาะการโจมตีสีแดงได้ damage เพิ่มสองเท่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลย ก็สำหรับสังหารอารันคาสีแดงเนาะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลย ตัว main ตัวแรกที่เราแนะนำเลยก็จะเป็นมายุริเนาะมายุริเนี่ยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแรงแล้วก็ตัวเขาเนี่ยท่าสามเขาเป็นบ่อเนาะ มันลบบ่อได้ด้วยนะ แล้วก็ค่อนข้างแรงอยู่แล้วเนาะถ้าไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยก็แรงด้วยก็ค่อนข้างแนะนำถ้าใครมีเนาะ ตัวละครถัดมาเนาะ main ที่แนะนำก็จะเป็นอิจิโกะร่างพันปีเนาะก็เป็นร่างที่ skill ดีแล้วก็การโจมตีของเขาแรง แล้วถ้าเกิดเขาได้มาใช้คู่กับพวกตัวละครสาย sup ที่ไม่มีสถานะผิดปกติด้วยก็ยิ่งดีเนาะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยถ้าไม่ติดสถานะเนี่ยเขาตีแรงขึ้นอีกร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็ยิ่งทำให้เขาแรงขึ้นไปอีกเนาะตัวถัดมาก็จะเป็นอิชิดะเจ็ดปีเนาะอิชิดะเจ็ดปีเนี่ยด้วย skill ด้วยอะไรต่างๆมันทำให้ตัวเขาเนี่ยก็ใช้ง่ายแล้วก็แรง แล้วก็ตัวถัดมาที่แนะนำอีกตัวก็จะเป็นโยรุอิจิ นิยายเนาะก็เป็นร่างที่ค่อนข้างแรงเลยแล้วก็มี เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะมันก็ยิ่งช่วยให้ตัวของโยรุอิจิเนี่ยก็ค่อนข้างแรงเนาะใช้ง่ายเราเองก็เคยใช้เขาอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับสำหรับโยรุอิจิเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดลงมาล่างๆหน่อยก็จะเป็น ลูเคียร่างพันปีเนาะที่เป็นหัวหน้าหน่วยแล้วก็ร่างนี้ก็ค่อนข้างยังใช้ได้อยู่เนาะแต่ว่ามันอาจจะเบาไปบ้างแล้วเพราะว่ามันเริ่มเก่าแล้วเนาะสังเกตว่ามันก็อยู่แถวล่างๆหน่อยแล้วมันก็อาจจะไม่ได้แรงสู้กับตัวบนๆสักเท่าไหร่แต่ก็ถ้าจะใช้ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะแล้วก็จะมีฮิซากิเนาะฮิซากิเนี่ยถ้าจะแนะนำก็คือสำหรับใครที่มีพวกตัวละครห้าดับห้าเนาะ เพราะว่าท่าไม้ตายของฮิซากิเนี่ยค่อนข้างแรงก็ถ้าเกิดแบบเอาไว้ระเบิดกิลอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างฮิซากิค่อนข้างดี อีกตัวหนึ่งที่ก็ใช้ได้ก็จะเป็นอิจิโกะห้าปีเนาะค่อนข้างเป็นตัวที่หลายๆคนก็อาจจะมีห้าดับห้าเนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวที่ออกจากตัวได้ด้วยเนาะมันก็ออกมานานแล้วมันก็หลายๆคนก็น่าจะมีห้าดับห้าได้แต่ว่าถามว่าความแรงยังดีอยู่ไหมเนี่ยเราก็มองว่าก็ยังโอเคเนาะใช้ลงได้อยู่เพียงแต่ว่า ตัวละครเขาไม่ได้กันสถานะเนาะอิจิโกะเนี่ย มันก็อาจจะเล่นยากนิดนึงเนาะเพราะว่าบอลน้ำแข็งก็ค่อนข้างน้ำแข็งเต็ม เต็ม map เลยหรือบางคนก็อาจจะใช้เป็นแบบตัวอย่างเช่นซึกิชิมะสังเวียนก็ก็พอเล่นได้เนาะหรือจะเป็นฮิราโกะอะไรเงี้ยก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันโดยตัว main ก็จะประมาณนี้เนาะ ถัดมาเป็นตัวเรื่องของตัว sup เนาะตัวก็จะมีเลนจิเนาะเลนจิเนี่ยก็ มี buff แล้วก็มีโล่ด้วยเนาะก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างออกแบบมาในการตีกิลเนาะมี ability ในการตีกิล อยู่สองอย่างนะถ้าจะไม่ผิด ก็ค่อนข้างดีเลยเหมาะตีกิลมากๆตัวถัดมาที่แนะนำก็คือเป็นโทเซนเนาะโทเซนเองก็เหมือนกันเนาะเขามี ability ในการตีกิลแล้วก็ตัวเขาเนี่ยลิงก์เป็นเรื่องของเพิ่ม damage การโจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันสูงสุดด้วยเนาะทำให้ตัวเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแรงเลย ตัวที่ แนะนำอีกตัวหนึ่งเนาะตัวกิริโกะเนี่ยเขาจะไม่ใช่สายตีปกติแต่ว่าเขามี buff เนาะสำหรับใครที่ไม่มี buff แล้วอยากได้ buff เนาะก็กิริโกะกิริโกะตัวนี้ก็แนะนำเพราะว่า ถ้าเป็นตัวเก่าๆเนี่ยมันไม่ค่อยมี buff สักเท่าไหร่เนาะสำหรับ week สำหรับ week นี้เนาะถ้าตัวใหม่เลยก็จะเป็นเลนจิซึ่งอย่างเราเนี่ยเราก็ไม่ได้เปิดตู้นี้เราก็ไม่มี หลายๆคนก็อาจจะไม่มีเนาะ แต่ถ้าแบบกิริโกะเนี่ยมันเป็นตัวปกติออกจากตัวได้ก็อาจจะ มีติดๆมาบ้าง อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำก็จะเป็นเนลเลียนเนาะเนลเลียนตัวนี้เนี่ยเป็น แทบจะเป็นร่างแรกของการออกแบบมาในการตีกิลเลยเพราะว่าค่อนข้างออกมานานแล้วเนาะแล้วก็ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกแบบมาตีกิลจ๋ามากสักเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นตัวแรกๆที่เขาแบบใส่ ability เกี่ยวกับการตีกิลมาเนาะ ก็เนลเลียนตัวนี้ก็สามารถเอามาเป็นตัว sup ได้ดีอยู่ ตัว sup เนี่ยมันไม่ค่อยมีเยอะสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าหลักๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นสาย skill ซะส่วนมากเนาะ อีกตัวหนึ่งที่พอใช้ได้ก็จะเป็นชูเลนชูเลนเนี่ยจะกันน้ำแข็งอยู่แล้วด้วยก็อาจจะทำให้ใช้ใช้เขาได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะ แต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยมันสาย skill ค่อนข้างเยอะถ้าเกิดเนี่ยใครอยากได้ buff ก็อาจจะเป็นตัวเก่าไปเลยอย่างเช่นฮาริเบลฮาริเบลเนี่ยจะเป็นสาย skill ให้ทั้ง buff แล้วก็โล่แล้วก็จะเป็นซุยฟงเนาะซุยฟงร่างพันปีร่างนี้ก็จะเป็น buff เหมือนกันแต่ว่าตัวมันจะเก่าหน่อยมันอาจจะเล่นยากเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่กันน้ำแข็งด้วยเนาะสำหรับซุยฟง โอเคตัวละครมันก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกันอ่ะเดี๋ยวเราขอดูประวัติเดิมก่อนเนาะ ก็แน่นอนเนาะประวัติเดิมเราใช้เป็นมายุริกิริโกะแล้วก็โทเซนเนาะ สำหรับมายุริเนี่ยก็แน่นอนเนาะตัวเขาค่อนข้างแรงอยู่แล้วด้วยในเรื่องของ มีทั้งเรื่องของ เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะแล้วก็รู้สึกเขาจะมีเพิ่มฮิตท่าไม้ตายอยู่อ่ะมันก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างแรงอยู่แล้วเนาะแล้วก็กันสถานะด้วยก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเนาะสำหรับมายุริ มายุริเนี่ยค่อนข้าง ability คล้ายกับปู่พันปีมากๆเนาะต่างกันแค่ว่ามายุริเนี่ย เขา ไม่ได้มีท่าทางการโจมตีเหมือนปู่เท่านั้นเองเนาะ gameplay ไม่เหมือนกันเฉยๆค่อนข้างแรงเนาะสำหรับมายุริแล้วก็ท่าสามเขาก็ลบบอร์ดได้ด้วยเนาะ อ่ะโดยของที่เราจะใส่เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนลิงก์นิดนึงอ่ะโดยของที่เราใส่ก็จะมีถ้วยบดชาสติ๊กเกอร์เนาะแล้วก็เป็นท่าไม้ตาย แล้วก็ในเรื่องของลิงก์เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นเลือดเต็มให้หมดเลยเนาะมันจะได้แบบแรงๆไปเลยละกันเพราะว่ารี cooldown เนี่ยมันก็ต้องมานั่งรอเนาะ เราก็เน้นว่าแบบระเบิด skill ไปเลยก็เป็นอุคิตาเกะเนี่ยเพิ่มเมื่อเลือดเต็ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ไอเซนล่างดักแด้เนาะก็จะเป็นเมื่อเลือดเต็ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นแชร์ทอคอยเนาะเพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รี cooldown ได้ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของโบนัสแน่นอนเนาะเราก็เลือกเป็นเมื่อเลือดเต็มกับ ลดค่าป้องกัน เรามีคัมภีร์เดียวเนาะสำหรับมายุริ ตัวถัดมากิริโกะเนาะ กิริโกะเนี่ยเราก็เน้นเอามาเป็น buff เนาะ แต่ว่าเราก็ใส่ของให้เขาเป็นสาย skill เนี่ยแหละ ก็เป็นคาถามนุษย์เนาะ แล้วก็สติกเกอร์อรันคา แล้วก็ลูกบอลกะโหลก ส่วนในเรื่องของลิงก์เนี่ยเราก็จะใส่เป็นแบบตายเกิดให้ด้วยหนึ่งอันเนาะ ก็เป็นอิจิโกะนักเรียนตายเกิดแล้วก็ลด cooldown แล้วก็เป็นแชทเนาะเมื่อเลือดเต็มก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown แล้วก็เป็นเนลเลียนร่างเก่าเนาะก็ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเพิ่ม damage skill สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กิริโกะเนี่ยเรามี สี่ทับห้าเนาะ โดยเราอัพคัมภีร์เขาช่องแรก แล้วก็ช่องที่สองกับ ช่องที่สามเนี่ยเราอัพแค่ห้าเนาะ ช่องแรกอัพเป็นสิบไปเลย แล้วก็ เราไม่ได้เลือกโบนัสเนาะ เพราะว่าเนื่องจากเราไม่ได้อัพ สิบห้า สิบห้า เนาะ แต่ว่ากิริโกะเนี่ยเขามีทั้งโล่ทั้งอะไรด้วย มันก็ค่อนข้างดีเนาะ เอามาเป็นตัว sup ได้ดี ตัวสุดท้ายเนาะ โทเซนแน่นอน ก็เป็นตัวตีกิว อ่ะเขามี ability ในการตีกิวอยู่เนาะ ก็มีสองอย่างด้วยกันเนาะ รู้สึก เป็นเรื่องของให้คุณสมบัติผู้สังหาร เมื่อตีกิว กับให้ damage การโจมตีสีแดงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เมื่อตีกิว ก็โดยโทเซนแน่นอนแล้วใส่กระต่ายทองกระต่ายปกติ แล้วก็สติกเกอร์อลันคาไปเนาะ ในเรื่องของลิงก์เราก็ เน้นไปที่เพิ่ม damage การโจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเนาะ อ่ะแล้วก็เราอัพเขาแค่ สิบห้า เนาะ เราเลือกโบนัสมาอย่างเดียวก็คือเมื่อเลือดเต็ม ก็ไม่รู้ว่าจะเลือดเต็มได้นานแค่ไหน แต่ว่าก็เลือกมาแล้วกัน เพราะไม่รู้จะเลือกอะไรเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปตีกันดูเลย
見せてやるよ。
ตัว main ที่จะเล่นง่ายก็ก็จะมีมายุริแล้วก็อิจิโกะพันปีเนาะ เพราะว่ามันไม่ติดสถานะ แต่ถ้าเกิดเล่นตัวอื่นๆนะมันจะลำบาก แล้วมายุริเขาลบบ่อลบบ่อออกเลยนะ ถ้าเกิดตัวละครที่เราเอาเป็น sup เขา ไม่กันสถานะอะไรเงี้ย ก็จะใช้ได้อยู่
お前、どこへ。
เราพลาดเนาะเลือดลดก็เลย damage เบาลงไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราใส่ลิงก์เป็นเลือดเต็มทั้งนั้นเลยเนาะ
しつけが足りないようだね。
แต่มายุริเนี่ยคัมภีร์เดียวก็จริงๆเล่นจบสบายๆนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างแรงอยู่แล้วเนาะ เหมือนปู่เลยแหละ แค่ gameplay อาจจะดีไม่เท่าปู่ขนาดนั้น แต่ว่า ตัว ability ต่างๆเนี่ยดี อ่ะเรามาลงรอบสองกันเลย
見せてやるよ。
แต่แน่นอนเนาะโทเซนแบบออกกิริโกะเนี่ยเขากันสถานะอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีผลอะไรกับเขาอยู่แล้ว ต้องหลบเนลเลียนดีๆ เนลเลียนท่าโจมตีเขาค่อนข้างแบบ
お前、
ค่อนข้างไกลพอตัว
うん、いいね。
เรียบร้อย เร็วเลย สี่สิบสี่ ประมาณ สี่สิบสี่วิเนาะเมื่อกี้ที่เหลือ
しつけが足りないようだね。
อ๋อโทเซนเขามี barrier เราจำไม่ได้ ก็ได้ใช้อยู่แหละเลือดเต็มอะ ได้เพชรแบบเก็บเล็กผสมน้อยอีกแล้ว อ่ะ ไปลงรอบสุดท้ายกันเลย
見せてやるよ。
จริงๆ วีคนี้ค่อนข้างหาตัวละครเป็นเมนอะง่าย แต่หาตัวซับอะค่อนข้างยาก เพราะตัวเป็นเมนแบบพวกสาย skill เต็มไปหมดอะ สาย skill นี่เลือกยากมาก ว่าแบบใช้ใครดี เพราะตัวละครเมื่อกี้ที่เราเมื่อกี้เปิดอย่างเงี้ย มีเต็มแบบ เยอะมาก ก็ค่อนข้างมีตัวเลือกพอสมควรนะสำหรับสัปดาห์ที่เป็นอารันคาระยะใกล้เนี่ย
毛が足りないようだね。
ตัวละครตัวละครที่เอามาเล่นเองเนี่ยมันมีเยอะเนาะสาย skill แบบค่อนข้างเยอะ มันก็ค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะนะ โอเค ก็สำหรับตีกิลครึ่งหลังก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย